เบลล่าเล่าเขินหวานใจ เกร็งมากเพราะเจอคนเยอะกับทริปญี่ปุ่น ล่าสุดออกมาเล่าโมเมนต์ที่ได้ไปทำบุญทอดกฐินที่วัดสยามพุทธาธิราชเมืองนางโงย่า ประเทศญี่ปุ่น โดยงานนี้มีทั้งคุณแม่ปราณีพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัว รวมถึงแก๊งเพื่อนๆสนิท และหวานใจวิลชวิณก็ไปร่วมทำบุญทริปนี้ งานนี้เธอเล่าว่าไม่คิดว่าจะมีพี่ๆคนไทยมาเยอะขนาดนี้ ถือว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีตามที่ตั้งใจทุกประการ ตอนแรกตั้งเป้ายอดไว้แค่ประมาณ 4 ล้าน แต่สุดท้ายก็ได้เยอะกว่านั้นเป็น 5 ล้านกว่าบาท ซึ่งก็มีการคุยกับทางวัด วัดจะนำเงินส่วนนี้ไปหล่อเป็นพระประธาน เพราะที่วัดยังไม่มี ส่วนภาพหมู่ที่ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มวิลชวิณนั้น ร่วมเฟรมด้วยนั้นก็ทำเอาหลายคนแซวว่าทั้งคู่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน สำหรับตัวเบลล่าเองบอกตนมาสายนี้อยู่แล้ว ก็จะเห็นที่งานบุญ ว่าคุณวิวจะมาบ้างแล้วแต่โอกาสที่อีกฝ่ายจะสะดวก ที่เห็นนั่งนิ่งในรูปคือกำลังเกร็ง เพราะเจอคนเยอะมาก จนถึงตอนนี้ก็อีกฝ่ายก็ยังไม่ชินกับการที่ต้องเจอคนเยอะๆ เพราะด้วยเมื่อก่อนการหน้าที่การงานก็ไม่ได้พบปะผู้คนเท่าไหร่ อาจจะเสียความเป็นส่วนตัวไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาทักทายก็เข้ามาแบบน่ารัก ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไร ซึ่งก็มีคนแซวว่าหนุ่มวิวหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบ สำหรับตนก็มองว่าเป็นคำพูดที่เครดิตดี แฟนๆก็ช่างสรรหาคำมาแซว ส่วนงานคู่ยังไม่รับปากว่าอนาคตจะมีด้วยกันหรือเปล่า ไปฟังเสียงของเบลล่าบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ค่อยได้ออกมาเจอแบบคนเยอะๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนเยอะขนาดนั้นด้วยค่ะ
แสดงว่าภาพคู่นั้นคือเกรง
<laughs> เกรงเกรงเกรงกิเดสกาค่ะ
เกรงอยู่
<laughs> ถามว่าเกรงไหมมันก็คือเหมือนยังเกรงอยู่แล้วก็ขาดความเป็นส่วนตัวนั่นแหละแต่ว่าคือเหมือนโดยภาพรวมอ่ะคนที่มาทักทายหรือว่าอะไรก็ค่อนข้างน่ารักกับเขาก็เรามันเป็นสายนี้อยู่แล้วแหละ ไม่ใช่บังคับนะคะเปล่าค่ะ แต่ว่าทำด้วยก็ดี <laughs> อย่างเงี้ยค่ะไม่หรอกคือเหมือน มองอะไรไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยละค่ะมันก็ไม่ได้แบบทั้งหมดขนาดนั้นค่ะ
มันจะขาดอะไรล่ะ
คนเราไม่คนเรามันก็ต้องมีเรื่องที่ยังต้องปรับตัวเข้าหากันทำความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ